สบายดีท่านผู้ชม บ่ได้ย้านเพลง ดีใจนะเนาะกูมา เหงามึง ไผไปไสเบิดวะ เออ นี่เด้นี่ ทองอุไรมันออกดอก นี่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 งามแล้ว อืม งัวบ่ได้เข้ามา งัวควายบ่ได้เข้ามา มันก็ มันบ่มีแบ้ มันก็เลยโอเค เครื่องปลูกก็ได้ พวกดอกไม้ดอกตอกก็ได้ อันนั้นแม่นหยัง ปลูกไว้ก็แบ้มาซะแตก ก็เบิดล่ะวะ ลูกปลายังอยู่บ่เนาะ ปลาอยู่ในเรือนเราน่ะเรียบร้อย เพราะว่าน้ำมันล้นเด้ น้ำมันล้นแล้วมันเลยออกไปนำ ไปไสคือบ่เห็นมีปลานี่ก็ได้ โอ๊ย ทำไม หือ มังนี่ อุ๊ย เพลงคือดังแท้ หือ เพลงคือลอยมาลอยมา อุ๊ย อะไร อะไรยังไง หมาจนบ่เห่าแต่บ่ได้เคยเห็นหน้าเราเดะ มันลึงกับคน
แม่นบ่ มันนึกว่าหมู่มันแม่นบ่
อีเชี่ยนี่ หาว่ากูเป็นหมาเหรอ อันนี้ดอกแก้วกูซื้อให้มึงนะ หนาวมึง แก้ว แก้ว โอ้ย เบิ่งดูบ่จักรถไถบ่จักรถจักร จักซาเล้ง ไผไปไสเบิด
ตื่นมาไปเลยมันเบิด
เจกากีไปไส
ไปบันดง
ไปหยัง
ออกไปเอาหันนะ ลอยโทรมาไปเอากุ้ง
กุ้งใหญ่นะ
อืมกุ้งฝอย กุ้งน้อย
ก็ตามหมาอีแม่ จอกเนี่ยเกาะจอกกระแลมนะ
ยาย อืม เดี๋ยวยายไปพ้นมีดพ้นผ้าอย่างเยอะเยอะมาก
อืม อีแม่บอก การตั้งกล่องก็หลายแต่สูง บัตรยูทูบเบอร์ ยูทูบบ้า
ไม่มีใครอยู่ตื่นมาก็ไปไปไปมันเบิด
ไอ้ดูมามาส่องเฮานั้น เจ้าเฮ็ดหยังแม่
หาคนผ่าคนด้วย
สิเฮ็ดหยัง
ว่ามันเขาเหี่ยงเลย
โอ้ย คนตั้งหลวงตั้งหลายเขาก็บ่เฮ็ดบ่
บ่
อืม <laughs> กูสิชวนเลา
เคยยังคนนะมันว่า
กูสิ พี่น้องเราสิชวนเลาอั่นเผาอั่นคนในเรือนนี่ก่อนแม่
ทำข่าวคนก็แล้วข่าวไปซะ
เราสิชวนเลาจูดก่อน เขาล่ะบ่เฮ็ดจักตี้บ่แม่ เอ้า กะเทยไปจั่งใดซะแม่
มันก็คอยแล้วคน
นั่น
ผ่านงานผ่านเงาะก่อน
ว่าแล้ว
อย่าว่าอะไรคุณแม่
สบายดีฮะ
อ้าว
ที่คุณแม่ผลนะ
อ้าว
พอคุณแม่ใช่
อืม
โอ้จะไฟใช่อ่ะ
เออ เอา <laughs>
อืม
ใช่ว่ากูคน
ปลาตอนจะเหลือมองๆ
โอ้ยวิทยาอะไร อันนี้กับอันผ้าผ้าอันผ้าผ้าหมากผ้าสีเสียดผ้าผู้พนันอะไรพี่น้อง
บ่คุณ
ผูผ้าดอนตัวหนึ่งนะ
เอาบ่แม่นตัวนี้บ่ ตัวน้อยตัวนะ
อืม
มันมีสองดวงบ่
สองเดนเดนเดน
อันนี้ผ้าน้อยพี่น้องจ๋า
เดน
อันนี้มีด
คือวางแล้ว
เดน
อันนี้
คุณบ่คือหยัง
ไอ้ตัวนี้นะอันอยู่ในกระต้าหมากแล้วตัวนี้หน่อยเนี่ย
อืม
ดวงหาพันเลย
มีคนเห็นเบิด
เขาคือเงวัดบางดู
เอออัน
มันก็หาพัน
อะไรคือปวดแขนมาอีกเลย
เขาจะตี
ฉีดวัคซีนน่ะ วัคซีนออกฤทธิ์แล้ว เบาะรักอิหยังนั่นน่ะ
ว่าเขาเสียบตั้งซื้อเล็กน้อยเสียบ
บ่ เขาเรียกว่าพี
เป็นบางสูบเก่า
วีซี
วีซีพยมันเสียบนะฮะแล้วบางรถถอยออกถอยเขา
หากบ่สูงส่ำนี้ดอกเนาะเฮ้ย
กระตุ้ยเอา
อยู่ในเรือนน่ะเนาะ บ่สูงส่ำนี้ดอก
สูงแต่อันนี้มันเห็ดหลังคามันก็เลยกลายเป็นสูงแต่ก็สิต่ำกว่านี้หน่อยหนึ่งประมาณนี้
สูงหั้นบ่ส่ำ อืมต่ำกว่าน้อยหนึ่ง
ชูงโพด
อันนี้มันสี่เมตร
มันชูง
จักพันเกาะ
สูงเต๋อ
สองพัน
เพื่อนคือวันนี้ชูไปแล้วเพื่อนนะ
สองพันลิตร ซ้ำกันบ่สองพันลิตร
สำคัญจ้ะ
อืม
ไม่เพื่อนก็สำคัญจ้ะ
อันนี้มันเป็นทางอ่าพลาสติกมันก็เลยเห็ดหลังคาเพราะว่ามันบ่อยากให้มันตาก
กะเทยไปทางใดแม่
แปลกุ้งอีร้อยโทรมาให้แปลกุ้ง
เพิ่นขับรถไปเองบ่
อืม
ป๊าด แต่ทางเพิ่นเปื้อนซะเนาะ
มาถึงไปก็อีกมา
ห้วยไปลุยมือนะพ้นตกยานเด้ไปสวรรค์จนมือจนบ่เห็นรถบัดที่ไปอันสังฆทานมือชื่นตัวเองแล้วไปหาล่างเอาผ้าขาดมาเสร็จ
ไปหยังปากซอง
<laughs> จนบ่เห็น
เขาก็บ่ล้างให้เจ้าเลยบ่แม่รถน่ะ
คุณแม่น่ะเป็นได้ทุกอย่างทั้งคนสวนทั้งคนล่างรถ
ลากลากลูก
เออ
บ่ล่างได้บ่เห็นนี่ยังหัวโคนน้ำมาล่าง
อ้อ รถก็รถสีขาวเขามาอือ
บ่มื้ออำมาลานไปสวรรค์นะมัน
มือมาลาไปสวรรค์บ่เห็น
ฝนตกแล้วมันเปื้อนนั่นเด้มันเลยขี้ตมโอบ
ตาหูตาก็จนบ่มีเนาะผู้ไปลุยขี้ตมเพิ่นขับไปเองได้มือน่ะไปกับเจี๊ยเจ็บชีก็บ่ได้ไป
อย่าว่าอะไรเห็นนางขับรถกับนางบ่ได้ขับแข็งดอกหันนางก็ทูๆไถๆที่ผ่านมานางก็ซนคันนั้นซนคันนี้แหะหันแหะนี่อยู่
อืม เบิดเงินเท่าไหร่
ดีแต่ว่ารถบ้านเรามันบ่หลาย
อ่า แม่นขนาดบ้านเฮามันอันนั้นแฮ่งสิ ตัวนี้
มันห่างๆกันแน่ครับก็ได้
ไปเมืองเพิ่นก็ไปไปไว้ในเฮือนบักทิ้งหั้นแหล้วเพิ่นเอาเข้าบ่ได้มันหลายโลด
เออบ่ได้ไปแบบวิ่งในเมือง
อยู่ไส
อืม
ในเฮือน เฮือนตาสร้างอืม
เอออยู่พี่
ย่า
อยู่
อยู่นอก
ยัง
นอกพี่
อืมเพิ่นไปจอดไว้แล้วก็สิขี่สามล้อเข้า
เออก็แม่นอยู่ของเงินตัวสวรรค์โหลดมันหลายเด้
เข้าบ่ได้เด้เพิ่นไปเอง
โอ้ยคันไปเข้าในเมืองปานนั้นมันสิซนหะไป หลายคันอยู่
จะไปบางหันก็ยังเบิดไปหาพัน
ง่วงไปไหว้ไสสะเจ๊บุญ
โอ้เขาให้พักผ่อนจองมื้อเลย
ง่วงก็ เปลี่ยนกัน บางเทื่อยายรวยยายบุญมื้อนี้แม่
เออ
อีวอนไป
เมย เปลี่ยนแต่มื้ออื่นก็สิเป็นคิวยายบุญ
มื้ออื่นเขาก็ มื้ออื่นก็เธอแหละ
เพราะเขาห่อข้าวต้มขนม
อืม
เตรียมไว้หมดแล้ว
มื้ออื่นพู้นแหล้วจั่งสิไปปากซอง มะพร้าวได้แล้วเดะ
มีแล้ว เนี่ยขอมา
หลายบ่
มีอยู่ไหน
มีมี
หลายบ่แม่
อือ
กอต้นเฮือนแหละมัน
เงินมันฮะ
หน่วยซ้ำนี่ปอกออกมามันบ่ได้แม่นหน่วยใหญ่ ขูดก็ยาก
ของรุ่นหน่วยใหญ่ อีรวยบ่ได้มาบอกมันก็เอื้อนผู้ละเอามา
ว่าสิมาเล่นนำเจ้หากนางบ่อยู่พี่น้อง
เมื่อเมื่อเอาอยู่บ้าน
โอ้ยอย่าไปอย่ามาหานางเถาะ นางแต่ละมื้อมื้อก่อนก็ไปข้ามมื้อข้ามคืนมาเมื่อวาน
ไปสังฆทานบรรณาพวกใหญ่นี่คือก่อยไปไปแล้วก็ออกแต่หันแล้วก็เพิ่นไปลงทานออกแต่หันก็ไปบ้านนั่น
แล้วแต่อารมณ์
ตุ้ยนะว่า ออกแต่หันมาลบมา ก็พละพากันไปที่ได้แล้วมันก็มาวาน
เอาไว้
ยังอีกเลย
เอาไว้ทำบุญ
จ้าถูก อยู่ดีมีแห้งสุขกายสุขใจ หลับด้วยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง เจ้าได้ขอเงินนะแม่
ห้องแอร์น่ะบ่ได้เข้าไปนอนบ่แม่ ไผขอเงินน่ะ
มันมา เลย
อืม คือบ่เข้าไปนอนห้องแอร์
เราอึดอัด
เงินเบิดเงินได้นี่จังมาขอเงินนะแม่อีกเจ้า
ไผ
โอ้ยบ่ได้ว่ะทั้งอีรวยเลยกระเทย
เอ้า
อัน เอาเงินให้แม่มาขอเงินนะแม่
อย่าถามคุณแม่ถ้าถามแล้วจูดเบิด
จูดมาแม่จูดมา
ผู้ใดอันยืมเงินเราขอเงินเราแล้วจูดเบิด แม่ในเฮือนนี่มีไผแน่บ่อันบ่ขอเงินเจ้าหึ
เออ บ่มีผู้ขอดอก
บ่ในเฮือนบ่มีไผ
มีแต่กระเทยผู้เดียวนะขอเจ้าน่ะแม่
วิชานี่กระเทยบ่ได้ให้
เฮาเคยขอเงินเจ้าอยู่แม่ อืม
บ่เคยขอ
มีแต่ให้ เอาจริงๆนะพี่น้องบ่มีตั้งแต่บ่มีเกิดมานี่ บ่มีบ่บ่เคยขอเด้แม้กระทั่งคนในเฮือนก็ตามไผก็ตาม
คอยคอยก็ คอยก็คันบ่อัน
ถึงมีบ่มีก็บ่เคยขอแบบหรือว่าบ่เคยยืมผู้อื่นแต่ส่วนใหญ่น่ะให้มากกว่า
อำมาลาน่ะก็เขาให้ได้เขาฝากมาให้ที่ฝากให้ได้มันจังให้ คันเขาบ่ฝากมันบ่ได้ให้เทื่อได้
อ้าว <chuckles>
เจ๊กากี่เธอไม่เคยให้เงินคุณแม่เลยเหรอ
คุณแม
เออ
เขาก็ออกสังคมคุณแม่
ให้ เออก็ได้น้ำมันน่ะแล้วพอได้ใช้น้ำลูกน้ำเต้า
เพราะฉะนั้นก็ มันจะไม่เหลือแม่นเด้อพี่น้อง อันนี้บ่มีเว้าเรื่องจริง
เมื่อคืนเด้เพิ่นให้แม่ว่า แม่นี่ เสื้อที่นี่เอาบ่เพิ่นว่า บ่บ่ได้อึด
เสื้อมาแต่ไส
บ่ได้อึดแต่เสื้อเขาสิฝากเขาสิซื้อมาให้ก็บ่เอาจะแม่นโง่เพิ่นให้เมื่อคืน
เอากับของเฮาบ่มักเนาะ
บ่อยากได้ บ่เพิ่นว่า
แล้วก็บ่เอาแล้วก็บ่เอาละ
ของพี่คือบ่อยากได้บัดให้เบิ่งเพิ่นว่าบ่บ่มัก โว้ยเพิ่นว่า
บ่แม่นสไตล์เนาะ บ่แม่นสไตล์เลยบ่มัก
เขาผากเขาสิผากมาให้บ่แม่นเฮาสิซื้อเมื่อคืนนี่เพิ่นให้ คือบ่อยากได้เพราะว่าเอาอีกแล้ว เอาแม่บ่อยากได้ก็บ่อยากเอาว่ะ
แท้จริงเงินน่ะคุณแม่ เลาบ่ค่อยได้ใช้เงินเดะสิให้เลาซื้ออยู่ซื้อกินเลาบ่ซื้อ
บ่เพิ่นคิดว่าเพิ่นคิดว่าอีแม่สิเอาเงินมาไสบ่เพิ่นจะมาขอนำน่ะ
เอาขอ
เออมึงให้
ขอผู้เอาให้นั่นแหละ
บ่
เขาให้แล้วก็ ขอแต่ว่าเนาะ
บ่มีก็บ่ค่อยให้แบบนานนานทีเพราะว่า
เขาผากมาเด้เขาผากมามื้อน่ะเพิ่นก็ให้ บ่ได้ให้เบิดได้เพิ่นว่า
เพราะว่าเลาน่ะบ่ค่อยได้ใช้เอาให้ไปเลาก็มีแต่เก็บเก็บ
เพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ให้ เขาบ่ได้ซื้อใช้ดอกคันแนวกินก็บ่ได้อึดลูกซื้อมาให้กิน
คันให้หลายผัด เลาผัดเอามาให้น้องเก็บคือเก่า
มีแต่ไป ไปโม่ไปทาน
ให้แม่น้องเหมยเก็บ แม่น้องเหมยผัดเอามาให้บ่มีเก็บคือเก่า เพราะว่าบัญชีน่ะบัญชีเดียวกัน บ่มีกับแม่น้องเหมยน่ะ เพราะฉะนั้นก็ บ่ให้เนาะ นอกจากจะเป็นใช้หรือว่าค่าใช้จ่าย
ก็ มีพอได้ใช้มีแต่ไปโม่ไปทานเบิดเท่านั้นแหละ
ไม่ได้เกี่ยวกับกูนะเอาเอาคันแม่มาดู
เชื่อบ่ บ่มีเคยให้เงิน อ่า หมื่นหนึ่งตั้งแต่ จักปีแม่นสามสี่ปีที่แล้ว
แล้ว
อุ้ยบ่แม่นสี่ปีห้าปีแล้ว เชื่อบ่ให้เงินหมื่นหนึ่งตั้งแต่เลาอั่น หายป่วยน่ะนะ พอดีช่วงนั้นเลาเป็นอัมพาตเนาะ อัมพฤกษ์อัมพาต
คันบ่ซื้อยากินก็บ่ได้เสียเงินดอก
แล้วป่วยมาสองปีแล้วบัดเลาเซา พอเลาเซาแล้วบ่มีเอาเงินให้เลาหมื่นหนึ่งว่าอยากไปเที่ยวไสก็ไป อยากไปไสก็ไป เออเอาให้เงินให้หมื่นหนึ่งเชื่อบ่เงินหมื่นหนึ่งน่ะเท่าซุมื้อยังยังอยู่เดะ เลาบ่ใช้แล้วเอามาให้น้อง
จักสิซื้อหยังเนาะ
เอามาให้แม่น้องเหมยไว้แม่น้องเหมยก็เอามาให้บ่มี
ซื้อ
บ่มีก็เอาเข้าบัญชี
ไปศูนย์ได้ผู้นั้นให้ผู้นี้ให้ คือเพิ่นได้ไปฝากเงินไปฝากให้แน่หมื่นหนึ่งได้เงินหมื่นหนึ่งไปฝากให้เขา
เลาบ่ค่อยได้ใช้นอกจากเลาไป อ่า ซื้ออยู่ซื้อกินเลาบ่ได้อันนี้ดอก มีแต่
เอามีแนวกินเนาะลูกก็ซื้อมาบ่ได้หิว
นอกจากแบบ ไปวัดไปวาไปทำบุญน่ะ เออ เลา เลาอันนั้นแหละ
มีแต่ไปโม่ไปทานนั่นแหละ
สิให้เลาซื้ออยู่ซื้อกินน่ะ อื้อ
มีแต่ไปบุญนั่นแหละยามแลงยามนี้คือกันจะไปบุญ
เนาะ ดีดีอย่างหนึ่งแต่ว่าเลาบ่ บ่ค่อยเจ็บบ่ค่อยป่วย บ่ออดๆแอดๆหั้นนะ
บ่ซื้อกินหยัง
เลาแบบแข็งแรง
เออโอ้ย
หลังจากที่ป่วยมาสองปีเต็มเต็ม
มืดมืดกล่องกันเนาะพี่น้อง อืม กินข้าวกับหยังซะแม่มื้อนี้นะ
แกะหัว
แกงหอยกระปู
นกป่า
อ้อมหอย
นกป่าคนยัง
คืนอ้อมหอย ประจำมื้อนี้
เอ้า มื้อนี้คือลมเหรอ
ก็หมกปลาซิวเด้
เนาะ มื้อนี้คือลมเย็นคล้ายคล้ายคืออั่น
วานนี่ก็ลมได้ บ่ได้ฮ้อนได้วาน
คล้ายคล้ายคือยามเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ
เมื่อวานนี่ก็ลง
เนาะถึงได้
โอ้ยมาก็
พ่อใหญ่
เลย
จักสิซื้อหยัง
ได้
เอาไปเก็บพุ่น
ไปเชียร์ไปในบุญเชียร์ไปแน่นะเด้อไว้ในบ่อนนะอันนี้ก็เอาไปไว้นี่นี่นี่ก็เอาไปเนี่ยคือไปเพื่อย่าง
แม่นว่า
มีแนวเอาดอกมีแนวกินอยู่ไปสู่ชื่อ
มีหยังแหน่พ่อใหญ่
นี่สิเบิดแล้ว
เออสิเบิดแล้วบ่พ่อใหญ่ดันน้ำมะเกลือ
เด็กๆก็ไปโรงเรียนหมด มื้อเช้ารู้บ่กูมาแต่เช้า กูมาเจ็ดโมงกูว่าสิมาถ่ายคู่แฝดอ่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์อันขี่รถจักร
ไม่เอาหรอกเนี่ย
ไปโรงเรียนเอง มาแล้วไปตั้งแต่หกโมงบ่ทัน
มันผื่น
เอาได้พื้นได้
พากันขี่รถไป
จาก ไฟ
แต่เก่าน่ะพ่อไปส่ง
กูน่ะเข้าใจว่ามึงออกมาอยู่แถวทางใดมึงคงบ่ได้ล้างหน้าซ้ำมึงมามื้อเช้านี้นะ
ได้เอาดอก
อืมออกกูออกมากูก็เอาปลาในตู้ออกมามักมาให้เจ๊ดำปิ้งแล้วกูก็มา
บ่มึงเห็นอันน้ำหอมอยู่ในอันหัวเตียง
กูเอาเข้าไว้ในหั้นเด้
ขวดสีดำหั้นใด
เออแล้วก็หัวเตียงอยู่ในห้องพู้นเด้เอาไปไว้ในห้องเรา
จำพอกูคือบ่เห็นวะกูว่าเอ้าผู้ใดเพิ่นมาเอาน้ำหอมกูไปอีกแล้วเนาะ
มื้ออื่นห่อข้าวเออบ่แม่นมื้อฮื้อเนาะมื้ออื่นห่อข้าวต้มขนมสิห่อข้าวสากแล้ว เอ้าแล้วไปใส่สโลมบ่แม่
เอ้า
อืม
ติดสาย
มันบ่เช้ามันเมื่อยติดนะมันไปซักยา
เห็นขี่รถเห็นอันขี่รถอันรถถีบไปมื้อเช้านี่ไปใส่สโลมเนี่ย
บ่ไปเอิ้นบะโกบะโกพาเมื่อ
โกอยู่ไส
ไปมันเอางัวไปไปเลยครับแล้วก็ขี่รถถีบไปเอิ้นลูกแล้วลูกค้าไปไป
เรื่องหัว
เอามื้อเช้าคือเห็นเลาขี่รถถีบเข้าในบ้าน
เงิน
ไปได้ไปหัวมึงเรื่องเจ้า
นี่เรา ไปไล่งัวไปลาดงัวข้าวเดียว
อืม
นี่โดนหลัก
แล้วก็ให้ลูกชายพาเมื่อเขาจะลง
ไข้เป็นสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วบ่เซาแบบหุ่มๆหุ่มๆนี่นะ
บ่เห็นติดนะ
ไข่บ่
จักมันไข้หยังไปตรวจหาบ่เห็นหยัง
มันชัก เจ็บหัว
ไข่ซ้ำเหือ
มีแต่ปวดหัวนั่นแหละ
แล้วก็ปวดหัวปวดหยังไปแก่งกอกก็บ่มีหยัง
ว่านี่พ่อมือพาไปเกียงเกาะ
หาไม้
ก็บ่เห็นเขาว่าย่านเขา
หาไม้นะ
ใส่สโลมแล้วก็เมื่อย
ติดยาบ่จัก
บุญ
ชักยาหลายบ่จัก
กินยาหลายมีแต่ยายายา เป็นหยังก็ยาแล้วสารพัดยา
พ่อจำนึกถุงไม้มันก็
ชักยาชอง
มาให้
พอง
เข็มแล้วมัน
หมอก็
ยา
ไปกวดแล้วมันบ่เห็น
มาฉีด
เทิงว่าใหม่นะ
ยาอิหยังซักยาอิหยัง
จักแล้ว
เทิงเสียเนี่ยเออไม่อะไรก็ได้แล้วนี่จะรัน
ปวดหัวแล้วเขาชักให้สองเข็มแต่ชักมันชื่นว่านไปหาหมอบ่มีหยังมี
มันขาดดอก
ไปตรวจมันก็บ่เห็นว่าหรือว่ามันเป็นอัน
แต่ว่าเส้นประสาท
ไม่เก่านะ
เรากินยาหลายฉีดยาหลายแล้วมัน
จะเจ้าเมื่อกี้ดิ
มันตรวจโรคบ่เห็นบ่จ๊ะ
แต่มาแล้วมันมันก็เก่ามันเมื่อยเลย
ว่าเป็นไข้ยุงไข้หยังก็บ่นะ
ก็อันก็เสือก็ได้
หัวไปเขาจะโลม รวยขึ้นเทิงอีกบอก
ขึ้นโพดป่าอ้อยโพดจะปลูกยางในสวนโพดป่าอ้อยโพด
หวานอยู่อ้อยนะ
บ่ทันจะปานใดเลย
บ่ได้
ไปที่ปลูกเขาว่าที่ปลูก
มัน
ตัด
ยัง
ยาม
วางนี่
ยังอ่ะ
ยามฝนเนาะ
มันมันมันพลหลาย คันยามแรกนะหวาน
ไป ป่าอ้อยโพด
ตัดว่าห่อเขาเนี่ย สองลำมาแล้วก็ แล้วพยาบาลทั้งหมด
เธอจับกล่องมาดู
ก็ไปจ้างใบมันนี่มันปลูกใหม่
พี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เออ
ถามใบ
เออผมได้เด้อ
ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง